มื้อนี้เสียงหกนะครับผม
มีประกวด
พรุ่งนี้ลำที่ไหนคะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าลำอยู่ที่โคราชเด้อโคราชบ้านเองพี่น้องมื่นโคราชบ้านเองนะครับผม
ก็ได้รับรางวัลจากท่านประธานที่มา
ได้ได้นะครับ
เปิดงาน นะครับ รับรางวัลไปแล้ว
ขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงด้วยเด้อพี่น้องครับผมขอบพระคุณทุกร่างแรงใจจากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงสู่หมองสู่บอลเด้อพี่น้องเด้อ มือแรกนี่คาดว่าคนน่าจะเต็มหนาหานพี่น้องปีที่กายปีแล้วไหมพี่น้องปีที่แล้วไหมพี่น้องคนหลายหลาย คนมาดำคือมือมาพี่น้องแน่ไปเนี่ยบ่เห็นพื้นปูนนะพี่น้องมีแต่คนพี่น้องขอเข้ามาคอมแพ้พี่น้องว่าเห็นปีที่แล้วนี่โอ้ยหลวดลามแห้งพี่น้อง นี่ไต่หานเขาพี่น้อง นะครับผม บรรยากาศก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศหนาหานไต่หานเขากับประมาณนี้แหละพี่น้อง พื้นที่หลังเวทีนะครับผมแคบพี่น้องแต่ว่าเขากะสามารถอยู่ได้พี่น้องอยู่กันแบบครอบครัวแย่กันอยู่มองละสามสี่คนพี่น้องอบอุ่นอบอุ่นพี่น้อง
คือเวที
แต่งอนนะ
เออเออ
แต่งหน้าแล้วก่อนหมูจะไปชมการประกวดนางงามหอมแดง
มีประกวดนางงามด้วย
เวทีเลย
บาทบาทร้อยสี่สิบบาทคุ้มตัวเนี่ย
ไม่งั้นไปเบิ่งหมดมวยไปเบิ่งรถเอง
พูดน่ะไม่เหมือนทุกอย่างมาร้อยสี่สิบบาทพี่น้อง มาเด้อครับผมมาเด้อ
นกพง
ครับผมอ่ะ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 อันนี้ผู้ใดนี่พี่น้องสวัสดีจ้า ทางท้ายพี่น้องทางบ้านนะจ้า
ถ้าท่านเดินทางมาจากทิศตะวันออก
ครับ
ประตูมีของข้าง
ครับผม
จะอยู่ขวามือนะครับพระคุณเจ้า ท่าน ทำหน้าที่อยู่ตรงนั้น
ว้าย
อวยพรให้ญาติโยมนะครับหลายๆอย่างนะครับผมไม่สามารถที่จะอธิบาย
บาทร้อยสี่สิบบาทมีประกวดนางงามมีหมอรำมีรถแห่ด้วยมีหอดมวย
หอมแดง
รวมกันหมดนี้ทุกอย่างเลยร้อยสี่สิบบาทแมนครับพี่น้อง คุ้มแห้งพี่น้อง
เว้นวรรค
ครับ
เว้นวรรค ไอ้ไอ้สามสิบแปดปีขออภัยด้วย
ครับ
สามสิบแปดปี
มา มาด้วยต่อมาเหรอพี่น้องต่อมาเด้อ ครับผม
ผมก็ทำหน้าที่คุยกับพี่กับน้อง ท่าน
เอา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 พี่น้องผู้ใดนั่นน่ะพี่น้อง
ท่านไม่คุยภาษาอย่างนี้ ท่านไม่มา
ไปแล้ว
ผมต้องรับหน้าที่แทนนะครับพูดภาษาภาคกลาง ไม่ทราบว่าจะไปถึงไหน
ก็ได้ไปสองสูตรพี่น้องสุดสวยมาก จ้าเจอกันนะจ้านะจ้า จ้าผม กำลังจะถึงงานจ้าเจอกันหน้าเวทีนะครับผมเจอกันหน้าเวทีนะครับผมดีใจแอดมินเวิร์สสวัสดีพี่บอลรวมด้วยนะครับผม พี่น้องครับเมื่อนี้บัตรหน้างานร้อยสี่สิบบาทบ่ได้เบิ่งแต่หมอลำนะพี่น้อง บ่ได้เบิ่งแต่หมอลำนะครับผมบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบบาทมีรถแห่ด้วยมีมวยพร้อมมีประกวดนางงามพร้อมมีหมอลำมูวงใหญ่เสียงหงรูปพศกรพร้อมพี่น้องมีสิ่งสร้างสวรรค์มีเด้งดึงมีของค่าของขายหลายหลายพี่น้องคืนนี้ครบรถบัตรร้อยสี่สิบบาทคุ้มเป็นคุ้มพี่น้องหาที่ใดบ่ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อมานะครับผมวัดบ้านขุมคำตำบลบัวสูงขึ้นนี่อำเภอวังหินศรีสะเกษพี่น้องเด้องานเทศกาลหอมแดงนะครับผมกดลิงก์ด้านล่างนะครับผมกดลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วกูปิดไลฟ์สดมาอื่นนะครับผม
คำสั่งครูมาบอกว่า
เข้ารอในกลุ่มแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผม
ระงับการใช้เสียงนิดหนึ่ง ฟังมากคงเข้าใจนะครับขอบคุณครับ
พอพยาบาลกำลัง ประกาศเพื่อให้พี่น้องได้ รับฟังรายละเอียดต่างๆของงานในมือนี้พี่น้อง บัตรบ่แพงครับผม บัตรร้อยสี่สิบบาทมีหมอลำหมู่วงใหญ่เสียงหงโรบสกรมีการประกวดนางงามนะครับผมมีวงโป่งล่างนางล่ำนางไห มีการ แสดงต่างๆพี่น้อง มีมวยพร้อมพี่น้องนะครับผมมีโชว์รูมด้วยเคลื่อนมาโชว์รูมโชว์รูมไทยบ้านเนาะพี่น้องเนาะมีแบบว่าโชว์รูมรถพี่น้องโชว์รูมรถไถก็มีพี่น้องสไลเดอร์เด้งดึงของกาของไขหลายหลายก๋วยเตี๋ยวกะหลายหลายพี่น้องก๋วยเตี๋ยวกะแซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องเด้ออีหลาหน่อยน้องอายสกุณาพรก็มาพร้อมขึ้นนี่สวัสดีครับผมนี่ไอ้แม็กพี่น้องอายุบ้านนี่ติ เอาโฮเตหูได้นี่โฮเตหูเพราะปีไก่เบิดกะมาเมียน ใจลองอยู่เฮ็ดหมดทุกอย่าง เมียน แดนเซอร์แอดมินศิลปินทุกอย่าง ก็ได้ <laughs> ครับผม อยู่ใกล้นี่บ่ โอ้ เบิดย่างไปว่าหันนี่เห็นแม่พอดีเบิดว่าเป็นผู้ใด บ่ ค่ะ บ่ เป็นบ่ คิดว่า บ่ เอ้า เบิดหัวแต่หัวว่าอยู่ดี <laughs> ครับผม ครับ อ้ายมาอยู่ครับกำลังกำลังมาครับ แม่นนี่มาหอดมาพอพี่น้องเจ้าของพี่น้องครับผมพูดน่ะพี่น้องอยู่เฮียนละอยู่เฮียนหลังบ้านกันพี่น้องหลังบ้านเฮียนเพิ่นอยู่หลังบ้านบ่าวเบอร์พี่น้องไอแม็กนะครับผมใช่บ้านเดียวกันพี่น้อง คิดถึงอาไอจังอีหลามาครับผมมื้อนี้อีหลามาเด้ออีหลามานะครับผม พาไปหาอาไอเนี่ยบ่าวเบอร์คิดฮอดอีหลากำลังเดินทางมานะครับผมรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมคิดถึงอาไอจังคืนนี้พี่น้องรอติดตามคลิปวิดีโอน่ารักน่ารัก ทางเพจต่างๆของศิลปินเด้อพี่น้องเด้อ รับชมคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักของอีหลาหน่อยคืนนี้นะครับผมต้อนรับการกลับมาของสกุณาพรนะครับผมคืนนี้วัดบ้านขุมคำพี่น้องวังหินศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ คืนนี้เปิดท้ายกลุ่มปิดติครับผม คืนนี้ไม่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมกลุ่มปิดมืออื่นพี่น้องบัตรราคาร้อย ร้อยยี่สิบเก้าบาทไลฟ์สดมืออื่นเด้อพี่น้องมือทำการแสดงอยู่ที่ โคราชนะครับผมมือมือทำการแสดงโคราชพี่น้องตอนนี้อาจารย์นอตีเขากำลัง เช็คความพร้อมนะครับผมกำลังเช็คความพร้อมนะครับผมที่อาจารย์นอตีพี่น้องนี่ นี่ครับผม นี่ครับผมนี่อาจารย์นอตีเข้าพี่น้อง ดีจังอายหายป่วยแล้วครับผมนี่ อาจารย์นอตีกำลังเช็คระบบพี่น้องกำลังติดตั้งอุปกรณ์นะพี่น้องสวัสดีจ้าบาเบอร์สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครับผม นี่ท่านนี่สิเป็นทาง อันนี้ เอามือกลองไม้ติเนี่ย มือกลองไม้พี่น้อง มือกลองมาสมัครไม้นะครับผมไม่ไม่สดๆพี่น้องนี่ โอ้โหว่าหันเลยพี่น้องขึ้นหันว่าหันเลยครับผม พี่น้องกำลังเดินทางไม่เรื่อยครับผมศาสตร์ลายได้พี่น้องพุ่นน่ะ ศาสตร์พี่น้องเข้ามาปองจู <laughs> ศาสตร์ศาสตร์พี่น้องเข้ามาปองจูพะนะศาสตร์พี่น้องเข้ามาปูจองที่ไว้พี่น้องหลายหลายจังหวัดเต็มเรื่องแล้วพี่น้องมาเด้อคือนี่ว่าผมวัดบ้านขุมคำตำบลบุสูงอำเภอวังหินนะครับผมศรีสะเกษขึ้นนี่งานเทศกาลหอมแดงเด้อ มาปีที่สองแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีครับผม ดูเพจไหนจ้าเพจนี้ครับผมเพจนี้แหละพี่น้อง และส่วนมืออื่นเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมราคากลุ่มปิดบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทส่วนคืนนี้วัดบ้านขุมคำตำบลบุสูงอำเภอวังหินศรีสะเกษเทศกาลหอมแดงเฮ้าพี่น้องบัตรหน้างานหนึ่งร้อยสี่สิบบาทพี่น้อง อ้าวมาพอพอเอาเพลงเอกตาพี่น้องสวัสดีพี่น้องนะครับผม เอาพ่อแม่เตี๋ยผู้ใดนี่โอ้พี่เขตพี่น้องพี่เขต อาร์ตครับผม ครับ หอมแดงตัวหอมแดงจ้าหอมแดง ครับผม บ้านคุ้มคำ ตำบลบุสูงอ่า จาก ครับผม ครับผม โอ้ยว่าแมน โอ้รับไปแล้วเนาะโอ้รับไปแล้ว โอ้ยว่าแมนเออไปรับมือนี่เออเขากระรับไปมานี่เออ อ๋ออ๋อผู้นี้ที่พี่น้องรับบทเป็นง่ามตาครับผมเออสวยเหรอพี่น้อง ครับผมเอา <laughs> ดีขึ้นแม่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ใครนี่แม่มาร์ควันนี้จะไม่วันนี้หายเหงาแล้วป้า
คนเมื่อกี้เป็นกระเทยหรือเปล่า
ไหนนะ
เสื้อแดงเมื่อกี้เป็นกระเทยใช่ไหม
เป็นสิ
ว้ายน่ากลัว
เสื้อขาวก็เป็นกระเทยนะ
คนไหน
คนนี้
คนนี้ใช่ไหม
เออ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวสอบถามก่อนวันนี้หายเหงายัง
ลูกสาวมาใช่ไหม
ลูกสาวมา จะหายเหงาไหม
จะจะเริ่มเริ่มหายแล้วแต่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะยังไง
จะเริ่มหายแล้ว <laughs> เราต้องดูก่อน
อาจจะยังปรับตัวไม่ได้
โอเค
หลายวันเกิน
มาหลายวันเกิดใช่ไหมโอเค โอเค
จะไปซ้อมแต่งหน้าก่อน
ซ้อมแต่งหน้าก่อน
จำไม่ได้ว่าต้องทาสีอะไร
<laughs> จำไม่ได้แล้วใช่ไหม
จำไม่ได้ละ
อ๋อเพราะได้ว่าไม่ได้แต่งมาหลายวันจำไม่ได้
จำไม่ได้
จำสูตรไม่ได้แล้ว
จำสูตรไม่ได้แล้ว
ต้องเริ่มใหม่เลย
ต้องเริ่มใหม่เพราะแต่งหน้ากบน้อยไง
<laughs> ต้องเริ่มใหม่พี่น้อง วันนี้แม่มาร์คจะไม่จะไม่เหงาแล้วนะครับผมพี่ลาหน่อยกลับมาแล้วพี่น้องแม่มาร์คหายเหงาแล้วมื้อนี้พี่น้อง ปีที่แล้วโคตรหลายครับแม่นครับผมปีที่แล้วคนหลายแห้งพี่น้อง ปีที่แล้วคนเยอะมากครับผมปีที่แล้วคนเยอะมาก สถานที่เก่าที่เดิมนะครับผม เพิ่มเติมคือผลงานการแสดง เลิศปังมากเด้อ
ไม่ทันแล้วแม่ ผมผมเรียบร้อยแล้วติดได้หรอแต่งหน้าดีกว่า
พี่น้องที่มาเบิ่งปีที่แล้วครับผมปีนี้บอกแล้วว่าผลงานการแสดงเครื่องเสียงเวทีไฟแสงสีเสียง แดนเซอร์พี่น้องค่าก็ปีที่แล้วพี่น้องปีกะอันนี้พี่ลูกเต๋านะครับผมพี่ลูกเต๋าเฮา โอ้ย รออนุมัติเข้ากลุ่มครับครับผมเดี๋ยวแอดมินอนุมัติเด้อพี่น้องเด้อไทยเบิ้งอีก ไทยเบิ้งหนังอีกหน่อยลูกครับผมนี่แหละพี่น้องบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศล้างหานหนาหานเนาะพี่น้อง การคึกคักเลยพี่น้องวันนี้ทีมศิลปินแดนเซอร์เข้าเวทีแต่เว้นหน่อยนะครับผมพอดีว่าถ้าจัดงานเพื่อนใหญ่เขามาแต่ไว้พี่น้องครับผมเตรียมความพร้อมนะครับผมสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมการแสดงเตรียมรูปแบบบัตรขึ้นนี่หนางานร้อยสี่สิบบาทนะพี่น้องจ้ะ บัตรหนางานขึ้นนี่ร้อยสี่สิบบาทมีประกวดนางงามมีวงโป่งล่างมีวงหมอลำมูพี่น้องมีมวยนะครับผมมีหลายอย่างให้พี่น้องได้รับชมรับเบิ่งกันขึ้นนี่บัตรราคาร้อยสี่สิบบาทคุ้มแท้แน่นอนพี่น้องบ่ได้เบิ่งแต่หมอลำเด้อพี่น้องเด้อผมไม่หอรถไถพี่น้อง นะครับผม
สีกษัตริย์ไทยแต่งอ่อนนางน้อง
โอ้ย แต่งอ่อนนั่งหนองพัฒนาใส่อย่างเนาะบัดเนี่ย นี่นะครับผมบรรยากาศของใครกันหลายหลายพี่น้องอ้าวพี่น้องมื่อนี้พี่น้องผู้ใดที่ บ่มีรถไถไถหน้าพี่น้องเขามาในงานกับมาเลือกมาส้มเนี่ยพี่น้องนี่ นะครับผมรถไถก็อยู่ข้างหานเฮานะพี่น้อง สวัสดีค่ะลูกเบิร์ดสวัสดีแม่หน่อยนะครับผม มีงานสาแก้วบอจ้าลูกเบิร์ดเดี๋ยวดูคิวงานให้นะครับผมนี่แหละพี่น้อง บรรยากาศหน้างานนะครับผม เข้าไปร้อนระจ้าคนที่หนึ่งหนึ่งสองเก้าจ้าเชิญกันนะครับผมน้องปิมมายังคะ น่าจะ น่าจะกำลังมานะครับผมตอนนี้ศิลปินหลายคนเขาเขอมาหลังหานแล้วพี่น้องอยู่ในเต็นท์ส่วนตัวนะครับผมอยู่ในเต็นท์ส่วนตัวหลายคนเลยพี่น้องครับผม อันนี้เป็นเต็นท์ศิลปินเรานะครับผมพี่นะ เต็นท์ศิลปินยาวออกมาพี่น้องสวัสดีจ้าลูกเบิร์ดสวัสดีครับผมเอาพี่น้องอย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมพี่น้องพบพอกันมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อมืออื่นทางโคราชพบพอกันนะครับผมมีกลุ่มปิดด้วยกลุ่มปิดมืออื่นบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เด้อพี่น้องครับผมบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทคุ้มเป็นคุ้มพี่น้อง คุ้มเป็นคุ้มนะครับผมตอนนี้อีหลาหน่อยกำลังเดินทางมาพี่น้อง นะครับผมบรรยากาศหน้างานเท่ากับประมาณนี้แหละพี่น้อง คืนนี้คาดว่าคนน่าจะเต็มเดินเหมือนเดิมนะครับผมเป็นงานวันแรกด้วยพี่น้องเจิมงานมือแรกกับหมอลำเสียงหกนพศกรพี่น้อง นี่บรรยากาศเที่ยงหานเฮา พรุ่งนี้เริ่มไลฟ์ตอนไหนครับผม พรุ่งนี้เริ่มไลฟ์สามทุ่มครับผม รอวันที่เก้าเดือนหน้าครับเจอกันนะครับผม รอดูคลิปน้องไอเด้อจ้าเจอกันครับผมพี่น้องเดี๋ยวถ่ายคลิปนะครับผมฝากพี่น้องครับฝากพี่น้องช่วยดันซอยแซ่ครับผมซอยเสียนะครับผมชมคลิปติดตามเพจต่างๆของศิลปินแดนเซอร์ของลูกหลานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเป็นอีกหนึ่งช่องทางรายได้นะครับผมของหมอลำเฮาพี่น้องคือรายได้จากเพจพี่น้องครับผมถ้าบ่มีแรง support จากพี่จากน้องลูกหลานก็บ่สามารถเดินต่อไปได้เด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณพี่น้องครับผมที่ให้การสนับสนุน support ลูกหลานหมอลำเสียงวงนกพงศกรโดยดีเสมอมาครับขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงจากพี่น้องทางบ้านนะครับผมเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับผมเจอกันใหม่กลุ่มปิดมืออื่นพี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับผมมื้อนี้ครับผมบาวเบิร์ดนครินทร์แอดมินหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรขอกล่าวเข้ามาขอบคุณและสวัสดีครับ